รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We gonna share this love together in this track, yo. Yeah, are you ready? Channel 5, 5, 4, 3, 2, 1. มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's giving เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's giving เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไป อย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไม เล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไม เรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร You can try
We are the giver.
Let's giving ช่วยได้แค่ไหนอย่ามัวนิ่งดูดาย
Never over.
ชีวิตยังไม่จบก็ช่วยแบ่งปันถือว่าเป็นน้ำใจอะรวมพลัง hold your hand we can make it right.
Let's do it ever.
สนับสนุนโดยบริษัท เอ็มเอ็มพี คอร์ปอเรชั่น จำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving ครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เวลาบ่าย3โมงถึง3โมงครึ่งทางช่อง 5 แห่งนี้นั่นเองครับ หลายครั้งนะครับเราคงได้ยินข่าวไม่ดีนักนะครับ เกี่ยวกับสุนัขครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขทำร้ายเจ้าของนะฮะหรือว่าทำร้ายผู้คนต่างๆ ก็ตามครับทำให้เราเนี่ยหวาดระแวง แล้วก็กลัวในเจ้าตัวน้อยสี่ขากันบ้างใช่ไหมล่ะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับยังไงก็ตามครับสุนัขเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่จงรักภักดีนะครับแล้วก็เชื่องนะฮะแล้วก็รักเจ้าของมากที่สุดครับ หลาย ๆ กลุ่มนะครับยังมีความรักแล้วก็เอ็นดูนะฮะแล้วก็ยังมอบความรักความห่วงใยหรือคอยช่วยเหลือสุนัขตลอดเวลาเช่นกันครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาตามติดผู้ให้ครับที่เรียกว่าเธอยอมเสียสละทุกอย่างนะฮะเพื่อสุนัขครับ เธอผู้ให้คนนี้ครับชื่อพี่ฟ้าครับ พี่ฟ้าเริ่มต้นเลี้ยงสุนัขด้วยความรักด้วยพลังของความเมตตาครับ จึงทำให้เธอได้รับอุปการะสุนัขจรจัดที่ถูกทิ้งมา บ้างก็ประสบอุบัติเหตุครับ หรือแม้กระทั่งโดนทำร้าย ด้วยน้ำใจของพี่ฟ้านะครับ จากจำนวนไม่กี่สิบตัวครับ ตอนนี้จนพี่ฟ้ามีสุนัขร่วม 500 ชีวิตครับ พี่ฟ้าเนี่ยไม่ได้ฐานะอะไรดีมากหรอกนะครับ ด้วยค่าเลี้ยงสุนัขทั้งหมดเนี่ยมาจากรายได้ของพี่ฟ้าเอง หลายครั้งนะครับที่อาหารที่จะเลี้ยงเจ้าสุนัขตัวน้อยนะครับไม่พอครับ วันนี้รายการ The Giving ครับเลยชวน The Giver นะครับแล้วก็พี่ๆจิตอาสาครับมาร่วมปฏิบัติภารกิจ เพื่อเป็นผู้ให้แก่บ้านใต้มุ้งฟ้านั่นเองครับ ส่วนภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอะไรและ The Giver ของเราจะเป็นใครแล้วก็ไปพบกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับกายได้รับภารกิจมาจากพี่ต่ายแล้วนะครับแล้ววันนี้กายกับเพื่อนๆของกายเนี่ยนะครับจะเป็น The Giver ครับเราจะเอาดอกไม้พวกนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนกับเงินบริจาคครับเพื่อเอาไปให้พี่ฟ้าซื้ออาหารซื้อน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆแต่คราวนี้จะได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับแต่ พวกเราสู้เต็มร้อยครับผมไปกันเลยดีกว่าไป โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ให้ครับขอบคุณมากเลยบริจาคเงินขอบคุณมากเลยครับ เอาไปเลย <laughs> โอ้ยเก่งมากเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
กี่บาทก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระหว่างทำภารกิจอยู่นะครับนี่เลยครับกายก็มาเจอเจ้ากล่องนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นหมาที่ไหนหรือแมวที่ไหนกายก็ช่วยได้ครับเราก็ช่วยบริจาคเขาเขาก็ช่วยบริจาคเรานะครับทุกคนก็จะได้ happy กัน
บาทได้ค่ะคุณพี่รับดอกไม้ไปด้วยนะ
นี่ครับให้ครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะครับผมก็โหเร็วมากเลยผ่านไปแค่ประมาณ15 นาทีเองครับ10 นาทีตอนนี้ดอกไม้ก็เกือบหมดแล้วพอหมดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลงไปซื้อของกันเลยไป ประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะครับก็แจกดอกไม้หมดแล้วและเงินก็อยู่ในนี้หมดเลยแล้วคราวนี้นะครับกายก็จะพาทุกคนไปซื้ออาหารหมาไปซื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับทำความสะอาดมอบให้กับพี่ฟ้านะครับเราไปกันเลยดีกว่าครับไป โทษนะครับ ขอถามนะครับ ผมจะซื้ออาหารสุนัขอยากซื้อแบบ ในจำนวนเยอะๆหน่อยแนะนำเป็นตรงไหนดีครับ
อันนี้นะครับ
อันนี้เลยใช่ไหมครับ
20 กิโลเลยครับ
20 กิโลนะครับ ไปหนึ่ง มา 2 3 4โอเคนี่ก็นะครับก็ <coughs> คือส่วนหนึ่งที่เราจะซื้อไปกายก็ซื้อไป1 2 3 4 5 ถุงครับตอนนี้ได้อาหารแล้วเดี๋ยวจะมีพวกน้ำยาฆ่าเชื้ออีก นี่คือน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเราไปผสมน้ำเสร็จปุ๊บเราราดปื๊ดเลยดับกลิ่นนะครับเอาสัก500ตัวผมว่าก็ต้องมีสัก2อันละอย่างน้อย เอาไป ตอนนี้นะครับกายก็ได้ของทุกอย่างครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อและก็อาหารนะครับแต่กี้มีพี่คนหนึ่งครับเขาโทรมาหากายบอกว่าเขาถึงบ้านพี่ฟ้าแล้วคราวนี้เขายังไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวกายจะไปบอกกายสัญญาได้เลยครับว่าคราวนี้เพราะว่ากายมาเนี่ยกายจัดเต็มเลยครับเอาแบบเต็มๆแน่นๆเลยครับผมได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของหมา500ตัวแน่นอนไปดูกันดีกว่าครับ
เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's giving เรามาแชร์